สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แทงเบี้ยสูง กลัวที่ไหน
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยันนะครับ ก็นะเดือนที่แล้วก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ เพื่อนๆนะขอรีแลกซ์ร่างกายบ้างนะครับ เมื่อพักฟื้นเรียบร้อยแล้ว เราก็มาอยู่กันในแอปไทยเชดเอลอีกเช่นเคย แต่ตรงนี้ก็กินตัดกูเข้าไป โอ้โหลืมไปภาคมากไม่ได้กินเล่น3 นาทีเอาแทงสูงมาแบบนี้ โยกหมาไปจับเบี้ย หวานเจี๊ยบอีกแล้ว เอาแทงกินเบี้ยกวบเข้าไปมากินมากินกวบเข้าไป โอ้3 นาทีนะครับเพื่อนๆ เอาแบบนี้โดดมากลับเข้ามา เราไปอะไรแล้วโคนขึ้นโคนขึ้นเข้าไป เอาขุนขึ้นเข้าไป เอาดันเบี้ยทำลายโครงสร้างเบี้ยเขาไว้ก่อน เอามาแบบนี้เอาเรือมากดเบี้ยขาดไหมไม่รู้แทง ยัดขึ้นไป กิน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 เข้าไป เอาแทงยัดเข้าไป โอ้เขาไม่ขาดมาอยู่ เอาเขาไม่กินกินกวบเข้าไป โอ้แล้วก็กินเบี้ยเข้าไปอีก แล้วก็ยัดแม็กเข้าไปอีกโอ้โหต้องรีบไปนะรีบไปรีบมาหน่อยอู้ดันคนเข้าไป เอาโขนยัดเข้าไปเอาม้ามากินไหมม้ามากินม้ามากินเราใช้เรือกินเขาไม่มีม้าแล้ว ดันเข้าไปยัดเข้าไป กูต่อสู้อึ้งอึ้งเอาไม่กินเอาโขนกินเบี้ยกวบเข้าไปอีกกินมาอีกแล้ว มาเอาแทงลุกโอ้จะลอยลุกแหมมีไอเดียลูกแบบนี้ด้วยนะแหมเราไม่หิวนะยังไม่หิวหนีกลับมาก่อนโอ้มีลูกลอยมาเอากินแบบนี้กินกวบเข้าไปโอ้ยมายังไงนะกินยังไงนะครับแต้มนี้นะลุยแบบช่างยันน่าดูเลยเอาต่อเรือกินเรือก็เข้าไปอีกเอาดันโคนเข้ามาดันโคนเอาเรือพองเข้าไปโอ้เกม3 นาทีนี้หายใจหายคอไม่ทันหมดเอา มาจะจับกินเบี้ยมาจับกินเบี้ยเอา มาจะกินเบี้ยกินเบี้ยเราจะกินเบี้ยเอาโคนขึ้นไปเอาขุนเอาโคนเอาเรือตีพองเข้าไปดีกว่าพองกินเบี้ยเอาหนีเข้ามาเอากินพองเข้าไปอีกโอ้โหหนีเข้ามาแบบนี้เอา อะไรดี แบบนี้โอ้สองทีสองทีจนแล้วสองทีจนเอาโคน ยัดขึ้นไป แล้วก็เอาโขนลุกเข้าไป จนสวยงาม วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งเกมนะครับเมื่อกี้3นาทีตอนนี้กลายเป็น5นาทีเข้าไปนะฮะจับคู่มาเจอจับคุณแหม จับคู่มาเจอกับคุณยู เอาสูงมาอีกแล้วเอาแม่มัวแต่จะพักเอาทำยังไงดีล่ะสูงมาแบบนี้อีกแล้วโอ้โหผมเบื่อกับการแก้เบี้ยสูงจริงๆนะครับแก้ทุกวันนี้ยังไม่เกิดความสำเร็จเลยเอาสูงมาก็แทงสูงเข้าไปย้ำสูงเข้าไป ให้เขาสูงถาวรไปเลย <laughs> นะเราเอาอะไรขึ้นไปเอากลับมาใหม่โคนเดินผิดตำแหน่งโอ้เมื่อกี้เดินผิดไปทีนึงขึ้นโคนผิดตำแหน่งต้องโยกกลับมาใหม่เอา แบบนี้เราก็เป็นรองที่เดินเขาตลอดนะเดิน เป็นรอง2ทีเลยนะแบบนี้แต่นี้ก็ ตรงกลางไม่ต้องเล่นโจมตีด้านข้างปล่อยเขาสูงไปนี่เขาโจมตีด้านข้างเอาแทงมาแบบนี้ มีไอเดียไหมมีไอเดียไหมอ๋อต้องเอาเลยเอาโคนเลยเข้าไปกินกวกเข้าไปก่อน เอากินเข้ามาเอาโคนเลยเข้าไปมีแท่นมีทางมีตำแหน่งทาง โคนเข้าไปอีกเอาโคนมารับเราเหรอเอา เมื่อโจมตีตรงอื่นไม่ได้ก็ตรงนี้แน่เอาเหลือเลยซะแล้วแม่จะกดเม็ดดันเรือ มากดขุนตัวเองไม่มีประโยชน์เอาเรือมากดตรงนี้บ้างนะยังไม่รู้จะเดินไหนเอาเรือกลับมาอีกนะยุทธการทางเรือเอ้ยเดินเรือเอาเรือมาดีกว่าเอาละเรือมาตำแหน่งนี้มาแบบนี้โยกมาเข้าไป แล้วก็โยกมาเข้าไป โยกมาตำแหน่งตรงนี้โอ้เขาจะซ้อนเรือเอาซ้อนเรือเราก็จะซ้อนมั่งซ้อนมั่งเอาเขามาแบบนี้ เอาม้า ยัดขึ้นไปก่อนม้ายัดขึ้นไปก่อนเอา โอ้ขุนเข้ามาโอ้ขุนเข้ามาแบบนี้ เอามีจังหวะนะครับเพื่อนๆ FC นะครับโอ้โห3ตัวใหญ่ใส่เข้าไปเลยแต่นี้ดูแล้วมีจังหวะพองนะครับกินกบเข้าไป เจอม้าเอาเขากินม้าเอาม้ากินพองเข้าไป เขาใช้โคนกินแล้วก็เอาม้ากินพองเข้าไปโอ้โห มายังไงนะครับเอาแล้วก็เอาเรือกินเรือกบเข้าไปเขากินแล้วก็ม้ากินเรือกบเข้าไปโอ้ มันนะครับวันนี้นะช่างยัน มีแต้ม double พองเมื่อกี้นี้โอ้โหตั้งชื่อเรื่องก็ดีเหมือนกันจังหวะนี้หงายเข้าไป ติดม้าไหมอ๋อยังไม่ติดม้าไม่ติดม้าเอาเบี้ยชักกลับมาแทงม้า เข้าไว้ก่อนโอ้ เอ๊ะเอาม้าจะมากินเบี้ยเราอีกแล้วเอาเบี้ยกลับมาก่อน เอาเบี้ยกลับมาเอาม้าเอาเรือมาผูกเรือมาผูกแม่ใช้จังหวะเรือให้มีประโยชน์เอาเรือมาผูกไว้ก่อน คู่ต่อสู้ยังออกไม่ได้นะเอ้ากลับไปที่เดิมเดี๋ยวเม็ดจะขาดดันเบี้ยแล้วก็ดันเม็ดเข้าไป ม้าไปไหนโอ้ม้าไปแต้มนี้แต้มนี้แต้มนี้ก็มีจังหวะ โอ้โห ยเม็ดขึ้นไปเมื่อกี้เอาม้ากินโคนก็ได้นะม้าฟรีอีกตัวหนึ่งนะโอ้โหแหมเราใจกว้างซะด้วยนะเอาดันเบี้ยเข้าไปเอาดันเบี้ยเข้าไปโอ้ม้าเราผูกอยู่เขาแทงม้า เขาแทงม้าแล้วกินอีกนะเอา โดดม้าหนีโดดม้าหนีเอาเบี้ยจัดเข้าไปอีก เกมไวนะครับเพื่อนๆนะมันก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะฮะเล็กน้อย ถึงปานกลางนะครับจังหวะนี้ก็โดดมาหนีกลับมา เอาเบี้ยกินเบี้ยได้อีกแล้วเอาเบี้ยดันเข้าไปเสริมเข้าไปเอา เขาโดดม้ามาโดดม้าเอาดันเบี้ยเข้าไป ต่อม้ามาเรากินเลยนะครับเอาแบบนี้ก็ง่ายเข้าไปเอาแล้วนะฮะโอ้โหกำลังพลเรามีเพิ่มมากขึ้นนะฮะต่อไปเราก็ค่อยๆไล่ไป step step ถอยมาถอยมา ม้าเดินไม่ได้นะฮะม้าคู่ต่อสู้เริ่มขาจะหักเอา ยังจะมากินเบี้ยเราได้อีกอ่ะ เอาเบี้ยหนีไปก่อนนะฮะโอ้โหเสียดายเสียดาย เบี้ยหนีไปก่อน แต่นี้คู่ต่อสู้ขยายม้าออกมาโอ้โหออกมาได้เอาม้าออกมาได้ม้าออกมาได้ก็ไปไม่ได้นะม้าออกมาไปไม่ได้เอามากันขาม้าไว้เอาม้ากลับไม่ได้นะเดี๋ยวม้ากลับไม่ได้เอาเบี้ยแทงม้าม้ากลับไปกินเอาจับตำแหน่งเดิมอีกโอ้โห เอาอย่างนี้ โดดม้ายัดเข้าไป เอาเรือเข้าไปมั่งดีกว่าเอาม้ากลับไปม้ากลับไปเอาเบี้ยกลับมา เบี้ยมา จับนะมาจับกินเบี้ยแทงโคนแทงม้าเข้าไปอีกเอาเรือไปกดม้า เอาเดินมาแบบนี้กิน ผ่องก็ก่อนก็ได้เอาแทงก่อนแทงก่อนแทงเขากินแล้วกินลุกอีกโอ้โหเอานะ คุณยูฮูยูฮูเอาหนีม้าหนีม้าเอา เบี้ยไล่ม้าอีกเอาโอ้โหจะกินหมดอ่ะเอาหนีมาแต้มนี้อีก หนีมาแต้มนี้ก็เอาเบี้ยกินโคนควบเข้าไป แล้วก็เขาอะไรกินกินไหมเอาไม้กินเอา เม็ดกินเอาเม็ดกินเอา เบี้ยหงายพองเข้าไปก่อนแล้วก็โอ้โหเบี้ยฟรีอีกแล้ว แต้มนี้ก็เอา เรือออกไปหลังบ้านเลยเอาออกไป เดี๋ยวเอามากลับมาตีพองได้โอ้โห นะ เบี้ยเขากินเราก็กินด้วยไม่เป็นไรให้เขาเดินได้บ้าง แต่นี้จังหวะนี้ เขาหนีม้าก็กินไปก่อนแล้วฮะกินไปก่อนเอาจับเรือเอาเรือไปจับม้าเอาแทงลุกแทงลุกไม่ได้ไปจับม้าเอาม้าหนีออกไม่ออกอีก ม้าหนีไม่ออก โอ้โหเอาเบี้ยไปแทง เอาเบี้ยไปแทงม้าโดนกินไม่ได้ กินไม่ได้เอาม้า ผ่องเข้าไปทีก่อน เอาขยับขุนก็ เอาเบี้ย เบี้ยเบี้ยเบี้ยหงายเข้าไปดีกว่านะ แต่นี้ไม่รู้จะเดินตัวอื่นตัวอะไรนะเอากำลังเข้าไปช่วยกันโอ้โหได้เบี้ยเทียมด้วยเบี้ยเทียมด้วยเอาแทงมาแบบนี้ก็กินควบเข้าไปอีกเอาแทงมาแทงมาเอาเม็ดแทงมาเอามาตีพองเข้าไปขึ้นไม่ได้ แล้วก็แม่ กินเบี้ยเข้าไปอีกตัวหนึ่ง กินให้อิ่มกินให้อิ่มเอาเม็ดแทงเอามาต่อมาเข้าไปเอากินมาเอา เบี้ยกินมากวบเข้าไป เอา จะกินเรืออีกแล้วจะกินเรือเรา เอา ผูกไว้ผูกไว้ผูกไว้ เอาจับแบบนี้ก็หนีไว้ก่อนหนีไว้ก่อน เอากินเรือกินเรือกดเขาไว้เลยกดเขาไว้แล้วกินม้ากวบเข้าไปหมดพละสักทีนึงโอ้โหเวลาก็จะหมดแล้ว เดินเข้าไปเอาเราเป็นต่อคนเดียวเดินคนเดียวแต่แบบนี้ก็ยัดขึ้นไปโอ้โหเวลาจะหมดอีกไหมครับเพื่อนๆนะจะหมดอีกไหมเนี่ยเอาดันเบี้ยเข้าไปไงเอาดันโคนเข้าไปเอาดันโคนเข้าไป เอาแหมหงายเข้าไปโอ้โหตัวมันเยอะมั้นะตัวเอาต่อก็ กินกบเข้าไปเลยเอา กิน เม็ดเข้าไปกินเม็ดเข้าไปเอา ถอยกลับมาเอาถอยกลับมากลับมาติดอีกแล้วกลับมาติดโอ้โหเหลือ57 57จะทันหรือเปล่าเนี่ยเอาแบบนี้ต้องวิ่งแล้ววิ่ง100 เมตรวิ่ง100 เมตรไปกินเบี้ยเอา แข่งกับเวลาหน่อยแข่งกับเวลาหน่อยโอ้โหตัวมันเยอะจัดเดอะจัดขินเดินไม่หมดเอากินเข้าไปกินเข้าไปเอาไม่ออกไม่ออกออกไม่ได้เอาไปเอาจะออกอีกมาอีกมาอีกเอามาไปไหนไปไหนไปไหน เอาบี้เอาโคนกลับมาโคนกลับมาโคนกลับตั้งใหม่ตั้งโคนใหม่ตั้งโคนใหม่เอาโคนยัดเข้ามาเอามาไม่ได้แล้วมาไม่ได้ขุนโอ้เอาโคนโคนโคนผูกโคนผูกโคนเอาไปด้านหน้าไปด้านหน้าดีไปด้านหน้าดีกว่า นั่นอย่างนั้นแหละนะไปด้านหน้าไปด้านหน้าเอาเบี้ยเข้าไปอีกเอาไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับกันไว้ โอ้ทันไหมเนี่ย39วิ่งวิ่งเอา ขุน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 แตะลงมาแตะลงมาเอาไปขุนดันเข้าไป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 ดันดัน35ดันเข้าไปอีกเอา ดันเข้าไปเอาเบี้ยกันไว้ กันไว้เอายังออกไม่ออกออกไม่ได้ออกไม่ได้เอาดันเข้าไปเอาดันตีลุกเข้าไปลุกเข้าไป31ขุนเข้าไปเอาขุนเข้าไปเอาโคนเข้าไปเอาแล้วก็เอาโคนลุกเข้าไป จนสวยงาม ให้ออกแรงเหนื่อยซะอย่างนั้นนะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะสนุกบ้างไหม ช่วงนี้พอมีเวลาก็จะจัดคลิปนะฮะนำคลิปมาลงให้ FC ได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย